สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกชมนาดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกชมนาดของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ พอมองด้านข้างจะเป็นแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังของเขา ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู ค่ะ เป็นเบอร์สองนะคะ และก็เป็นสีครีมค่ะขอบทอง เราจะตัดออกมาสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเราก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านนะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีขอบทองเราจะหันด้านที่ไม่มีขอบค่ะ แล้วพับลงมา สิบ เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ สิบ เซนติเมตรแบบนี้ และตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นก็จะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ให้ด้านสั้นของริบบิ้นอยู่ด้านหน้า นี่คือเส้นที่หนึ่ง และนี่คือเส้นที่สองค่ะ เราก็เอาเส้นที่สองนะคะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สามจะมาคล้องข้างล่างของเส้นที่สอง และเส้นที่สี่นะคะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง นี่นะคะ ลอดไป จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ค่ะ และเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ข้างนอกนะคะ ให้เข้ามาอยู่ข้างในเส้นที่สี่แบบนี้ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น นี่นะคะ วางไป ริบบิ้นก็จะมีเป็นคู่แบบนี้นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ด้านสั้นก่อน โดยจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือเราจะนำมาสอดในช่องนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนี้ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ เขาจะมีช่องทั้งสี่ช่องเลย นี่นะคะ ลอดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน นะคะ เราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบน คือเส้นนี้เป็นเส้นแรก พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือแบบนี้ ตรงนี้เราบีบให้เป็นรอยเลย นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ของซ้ายมือดันเอาไว้ก่อน และพับริบบิ้นไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ ปลายก็จะมาทะลุด้านบนแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะ จับเอาไว้ด้วย ดึงไปให้เขาได้ในทรงลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็ มาบีบตรงนี้ค่ะ ให้เป็นรอยเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็บีบอีกหน่อยให้เป็นกลีบบัวนะคะ เขาก็จะดูคมขึ้น เห็นไหมคะ ต่อไปเส้นที่สองขยับมาแล้วก็พับไปด้านหลังนะคะ เอานิ้วชี้ดันไว้ก่อน โค้งริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบไปด้านข้าง ทีนี้ก็ดึงค่ะ อย่าลืมจับตรงปลายเอาไว้ด้วยนะคะ เนี่ย เพื่อให้ตัวนี้นะคะ เขา คมและสวยงาม เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบเลยค่ะ พอถึงกลีบที่สี่นะคะ ริบบิ้นก็จะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้เห็นไหมคะ เราจะปัดริบบิ้นเส้นข้างหน้าลง เพื่อจะได้เห็นด้านหลังค่ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตัวเกสรด้านในกัน เราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ คือเส้นนี้ พับ ริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ และตรงนี้เราก็ บีบย้ำๆให้เขาเป็นรอยเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นโค้งปลายของริบบิ้นค่ะ ให้ไปด้านบนและโค้งลงมา นี่นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องของเขาเลย เห็นไหมคะ แล้วเอานิ้วโป้งนะคะ ซ้ายมือ กดลงไปตรงนี้ ทีนี้เราก็ดึงค่ะ นะคะ พอเราดึงเขาก็จะได้เป็นทรงกลมๆกลวงๆอยู่ข้างในนะคะ เห็นไหมคะ ก็เสร็จไปหนึ่งอันแล้ว เส้นที่สองเหมือนเดิม ดึงไปทางขวามือนะคะ แล้วพับให้เป็นรอยเลย จากนั้นโค้งปลายด้านบนนะคะ นี่ ขึ้นข้างบน แล้วก็โค้งลงมา เสียบเข้ากับช่องของเขาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมว่าเอานิ้วโป้งนะคะ เสียบเข้าไปข้างในหน่อยนึง นี่ อย่างนี้นะคะ แล้วปลายของเขาจะทะลุด้านหลังเราก็ดึงค่ะ ทีนี้ดึง เขาก็จะติดปลายของนิ้วโป้งก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความกว้างของเขาแค่นี้ก็เอาเท่านี้เลยนะคะ หรือใครอยากจะดึงให้เขาเล็กลงมาก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าอยากให้ดึงเล็กลงมา เราก็จัดเข้าไปด้วยค่ะนะคะ ดึงให้เขาเท่าๆกันเขาก็จะมีช่องที่เรามองลอดเข้าไปได้นะคะ สวยงาม พอเราดูว่าสวยงามเรียบร้อย เราก็จะมาเก็บริบบิ้นเส้นที่ยาวนะคะ จะมีช่องให้เก็บเลย เราก็ทำไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะต่อจากนั้นนะคะ ก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกชมนาดนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นโปรยทานแบบใหม่นะคะ ซึ่งดูแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นน้อยด้วย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกชมนาดของเรา